ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูกชพรแสงสีนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะ ค่ะ เด็กๆม.4 นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมนะคะ เปิดเอกสารประกอบการเรียนของเราค่ะ ไปที่หน้า 46 นะคะ ค่ะ เราไปดูสไลด์แรกกันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตในสิ่งแวดล้อมนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนค่ะ ก็คือเรื่องความหลากหลายของระบบนิเวศนะคะ ไปดูความหมายกันก่อนเลยค่ะ ระบบนิเวศนะคะ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า ecosystem นะคะ ซึ่งความหมายค่ะ มันหมายถึงกลุ่มนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะลูก คำว่ากลุ่มเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเดียวละ เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ ที่บริเวณใดบริเวณหนึ่งนะคะ โดยที่สิ่งมีชีวิตนั้นน่ะก็จะมีความสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบค่ะ และสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ยังมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่ในบริเวณนั้นด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ เราเนี่ยเป็นมนุษย์เนาะลูก เนี่ยสมมตินะคะเด็กๆอยู่ในบ้านเนี่ยก็อยู่กับพ่อแม่ใช่ไหมคะ ในบ้านนักเรียนก็อาจจะมีไก่ มีหมานะคะ มีต้นไม้ต่างๆ ซึ่งแต่ละกลุ่มมีชีวิตเนี่ยอยู่บริเวณบ้านนักเรียนนะคะ เราก็จะมีความสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบ และเราก็จะมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่เป็นไงคะ กับสิ่งไม่มีชีวิตที่เราอยู่บริเวณนั้นด้วย เช่น พวกแสงแดดนะคะ อุณหภูมิต่างๆนะคะ เป็นต้น ไปดูองค์ประกอบค่ะของระบบนิเวศนะคะ โดยองค์ประกอบพื้นฐานเนี่ยจะมีอยู่3ส่วนนะคะ ส่วนแรกค่ะ ก็จะเป็น ระบบนิเวศนั้นต้องมีสิ่งมีชีวิตนะคะ การที่จะเป็นระบบนิเวศนั้นก็จะต้องมีค่ะ อันที่2ค่ะ มีสิ่งแวดล้อม และอันที่3ค่ะ คือแหล่งที่อยู่อาศัย นะคะ ไปดูอย่างแรกก่อนเลยค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะ ชนิดต่างๆนะคะ ที่อาศัยอยู่รวมกัน ซึ่งอาจจะมีมากกว่า1ชนิดก็ได้นะคะ เด็กๆมาดูค่ะ อย่างเช่นในสระน้ำนี้ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็มีทั้งพืชนะคะ และก็สัตว์นะคะ อย่างพืชก็เช่นบัวนะคะ หญ้านะคะ พวกต้นกกต่างๆนะคะ ต้นธูปฤาษีนะคะ เป็นต้น หรือแม้แต่สัตว์ค่ะ ก็มีมากกว่า1ชนิดนะคะ เช่น เต่า ปลา กบ แมลงปอนะคะ เป็นต้น 2ค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะ องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตค่ะ ซึ่งมันมีความสัมพันธ์กับระบบนิเวศนะคะ เช่น อากาศ ซึ่งสิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็จะต้องใช้ในการหายใจ แสงนะคะ เช่น ต้นไม้เนี่ยก็จะต้องใช้แสงเนี่ยในการสังเคราะห์แสงนะคะ เป็นต้น นอกจากอากาศและแสงก็ยังมีน้ำ ดินนะคะ ต่อไปค่ะ ไปดู3ค่ะ แหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นบริเวณที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยอาศัยอยู่ ซึ่งมีสภาพแวดล้อมแตกต่างกันไปในแต่ละบริเวณนะคะ ระบบนิเวศบนโลกมีหลายแบบค่ะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของภูมิประเทศและภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่ คำนี้เป็นคำสำคัญเลยนะคะลูก หาปากกาแดดไว้เลยนะคะ การที่ระบบนิเวศมีหลายแบบนะคะ ขึ้นอยู่นะคะกับเนี่ยค่ะภูมิประเทศนะคะ ภูมิอากาศนะคะของแต่ละพื้นที่ซึ่งก็จะมีผลต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นๆนะคะ ระบบนิเวศแต่ละพื้นที่เราเรียกว่าชีวนิเวศหรือไบโอมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะติดตามนะคะไบโอมประเภทต่างๆที่อยู่ในโลกนี้นะคะ ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สรุปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ